สวัสดีครับ พบกับผมปูวรัตจิตในรายการเซี่ยนพระเครื่อง บทความที่ได้บรรยายประวัติข้อมูลต่างๆผมได้รวบรวมและใส่ความคิดเห็นของผมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยทางช่องเซี่ยนพระเครื่องจัดสร้างเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ เท่านั้นไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเกิดวันพฤหัสบดีเดือน 5 ปีพุทธศักราช 2437 ที่ตำบลบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บรรพชาเป็นสามเณรจนถึงปีพุทธศักราช 2460 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้ฉายาว่า ทิตะสีโล แปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่น และท่านได้มรณภาพปี 2546 รวมสิริอายุ 109 ปี 87 พรรษา ครับ สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับ ในรายการเซี่ยนพระเครื่อง โดยผมปูนะครับผม วันนี้นะครับ จะมาพูดถึง เรื่องราวนะครับ ของหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับ3 นิ้วนะครับ ของหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานทำด้วยเหล็กน้ำพีนะ วันนี้ความสวยสดงดงามเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกัน แล้วก็ ประวัติผมได้เกริ่นไว้ก่อนนี้แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ เดี๋ยวผมถอดแว่นก่อนนะ ครับผมวันนี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับ แห่งวัดบ้านจานนะครับ อันนี้ทำด้วยเหล็กน้ำพีนะครับ หน้าความสูงหน้าตักแบบนี้เขาเรียกว่า3 นิ้วนะครับผม มีอ c เซสซอรี่แบบว่าตรงนี้นะครับหลวงพ่อนะครับจะถอดได้นะครับ ผมขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วก็ไม้เท้าของหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ถอดได้นะครับ ก็มือข้างหนึ่งของหลวงพ่อนะครับตรงนี้จะเป็น ผ้าจีวรนะครับผ้าจีวรเดิมของหลวงพ่อนะครับ ผมก็ไม่ถอดดีกว่า อันนี้เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ นี้นะครับนี่นะครับ ดูที่ใบหน้าของหลวงพ่อกันนะครับ ขออนุญาตหลวงปู่นะครับ นี่ครับ จมูกสวยเลยนะครับ นี่ครับหลวงนี่ทำแบบไม่ขึ้นกล้องก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมว่านะครับ เขาออกแบบมารูปร่างหน้าตานี้ เหมือนของหลวงพ่อเลยนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามนะ แล้วก็ใต้ฐานนะครับ ขออนุญาตนะครับหลวงปู่ครับ นี่ก็จะมีตราของวัดด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ผมได้มานานแล้วครับตรงนี้ ตอนได้มาก็ เช่ามาเขาแบ่งที่เขามาก็1,000แล้วนะครับองค์นี้ ไม่ได้คิดจะจำหน่ายนะครับองค์นี้เพราะว่ามีองค์เดียวครับ มีองค์เดียวนำไว้บูชานะครับ นี่ก็มีเลขตรงนี้ด้วยนะครับเลขโค้ด เรามาดูกันครับเพื่อนๆ เห็นยังไงนะครับ ผมให้ท่านตีกันเองนะครับว่าเลขอะไร โดยส่วนตัวผมตอนแรกผมก็ดูอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเอาลงมาเองนะครับ นี่นะครับเลขแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นลักษณะโดยทั่วไปนะครับลักษณะรวมๆนะครับที่ผมจะมาให้ดูวันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ผมบูชานะครับแล้วก็เคารพกราบไหว้นะครับหลวงปู่หมุนนะครับแห่งวัดบ้านจานนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ พระอริยสงฆ์นะครับ5แผ่นดินนะครับผม อยู่ที่อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่หลวงปู่นะครับ ให้กลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่อันนี้ผมใช้บูชาอยู่นะตรงนี้ ครับผมและนี่กันนะครับเป็นองค์เต็มๆของหลวงปู่นะครับผม และอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมใช้บูชา ตอนที่ผมทำการค้าการขายนะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับประคำนะครับผมเหรียญนี้ค้าขายดีนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับผม ครับผม อันนี้นะครับ ก็เป็น บารมีนะครับ ของ หลวงปู่หมุนนะครับแห่งวัดบ้านจานนะให้กล้องจับหน่อยนะครับนี่แบบนี้นะครับ หลวงปู่หมุนนะครับถ้าท่านจะเหมือนกับ บน หรือว่าถวาย ผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับผม แล้วผมก็เห็นมีหลายๆท่านเขาทำกันนะครับผมให้ถวายเป๊ปซี่ครับ ปลาดุกย่างครับ ลาบน้ำตกส้มตำข้าวเหนียวครับ อันนี้จะเป็นของที่ เหมือนกับว่าท่านชอบนะครับอันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะครับส่วนท่านใดจะลองเอาไปทำก็ลองดูนะครับผม ได้ผลประการใดยังไงบอกเซียนพระเครื่องด้วยนะครับผมนี่นะครับให้ดูลูกหลวงพ่ออีกทีนะครับ แล้วเราก็ จะลาไปวันนี้นะครับ ผมฝากไว้หนึ่งอย่างนะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในวันนี้เซียนพระเครื่อง ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าขอบุญบารมีของหลวงปู่หมุนนะครับคุ้มครองทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับผม